ตบหน้าคนที่ว่าบอสซ้อกู้สินสอด ไม่ได้กู้ใครจะไปกู้บ้า มันจริงๆอ่ะมันมีสินสอดเช่าอ่ะมันเช่าได้แหละทุกคนแต่ว่า
เฮาบ่ฮู้ดอกเฮาบ่ต้อง
สิ ไปกู้เฮ็ดหยังคันหมายถึงว่าคันกู้มีเท่าใดก็แต่งเท่านั้นก็ดีกว่าบ่แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบ มันเป็นเงินอีหลีอ่ะมันเป็นเงินของแท้ของแท้ที่แบบของเฮาเองเฮา
ให้น้องมัดเป็นผู้ไปถอนมา
นี่คนที่เก็บ นี่แม่ยายอานนี่เป็นคนเก็บสิหูเลย
มัสยาเป็นคนไปถอนมามีสวยยังได้ถ่ายรูปอยู่เลย
แล้วแอนเอาไปฝากอ่ะก็คือเป็นมัดที่พี่บอยเอามาแต่งแอนนั่นแหละแอนเอาไปฝากอ่ะ ก็เป็นเงินอันนั้นล่ะค่ะ <laughs> เงินเพิ่นมาแต่งข่อยนั่นล่ะ เครื่องนึง อีกเครื่องนึงของเพิ่นมันก็มาจกใส่ก็ได้นี่ล่ะได้บาท
มันนี่เด้ นี่เด้หมูเจ้า เออนี่
อืม
ยายสวยนี่
อาจลบ อาจมีฮอตคลิปเดียวแต่ว่าอาจบ่ได้ลง
บ่
เออ
อาจว่ามันเห็นเงินแล้วมันเป็นตาย้าน
โอ้
นี่เด้ก็ไปถอนเงินแม่นี่เงินค่าดองนี่ข่อยบ่ได้ไปกู้
ป๊าด
นี่ค่าดองนี่บ่ได้ไปกู้นี่ถ่ายรูปไว้เป็นบ่น่ะยายสวย เสียวให้เขาหมดนี่ติแล้วว่า
<laughs>
เอาแล้วมาเนาะ
นี่เด้กับนับปีก เพิ่นกูให้กูยกใส่หัวแม่นับปีกว่า บ่เคยเห็นเงินหลานนี่เด้เห็นบ่ นี่
อันสิไปกู้อีหยังแหวนก็ใส่ให้เห็นอยู่ เออ โอ้ย
จริงๆบ่อยากเว้าถึงเรื่องเงินเด้แต่ว่ามันมี
เนาะ เดี๋ยวสิว่าเฮานั่นอีก
ชื่ออันนั้นเด้ชื่ออันชื่ออ่อนผู้ใดบุ อ่อนใดก็บ่จักอีแม่ว่าถามเขาเจ้าว่าชื่อหยังว่าชื่ออ่อน
<laughs> ไปเบิ่งอยู่จ้าคลิปนี้เห็นคลิปอยู่ สบายดีจ้า น้องแอนดีแล้วที่มีคู่ชีวิตอย่างน้อยถือว่าเป็นวาสนามี น้องแอนดีแล้วนะ
ซื้อหม้อหุงข้าว ลูกขึ้นบ้านมีน้ำครับมีข้าวมีน้ำเดี๋ยวแม่แตนก็สิเอาข้าวสารมา
แมน แมนแม่ถูกต้อง
เอาขนุนเอาฟักทอง
คันกู้สิมากู้หยังซ้ำ4 ล้าน คันกู้อีหลี
โอ้ยผมเป็นหนี้หลายกว่านั้น แต่เฮ็ดโรงแรมนี่19เอาโรงแรมนี่25 ล้านเงินกู้นี่ประมาณ10 ล้านที่กู้มาเฮ็ดอ่ะ
แม่นอยู่ไอ้ตรงคนบ่มักเว้าจั่งใดก็บ่เชื่อแม่นอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็มีแต่ข้อสงสัยบัดนี้ข้อยสิเว้าให้ฟังมื้อหนึ่งมีอั่นคุณลุงเด้บัดนี้คุณป้าผ่านไปบัดคุณลุงส่งข้อความมาหาข้อยเด้บัดนี้
เออ
คุณลุงส่งข้อความมาว่า สังเกตมาหลายคลิปแล้วหลายงานแล้วทำไมเวลายื่นเวลารับตังค์แล้วทำไมต้องยื่นให้นักร้องชายคิดอะไรหรือเปล่าว่าซั่นว่า
ให้น้องเวฟ
ให้น้องเวฟไหมยื่นเงินก็เลย ไม่ใช่อะไรนะคือติดตามแหละแต่ว่า เขาบอกว่า คือติดตามแล้วรักใครอยากจะให้คนนั้นมีศีลธรรมพอนะเอา ประมาณมาข่อยอะ
ครับ
ได้ 100นะคะค่าถ่าย หมายถึงว่าอั่นจั่งใดจั่งบอกว่าอั่น ข่อยอั่นสินอกใจอั่นสามีจั่งซี้แหมแล้วก็คิดหยังบ่นี่คือเป็นเหลียวเบิ่งหน้าข่อยเลยว่าป๊าดข่อยบ่ได้เหลียวเบิ่งหน้าอั่นอีเวฟจักเที่ยข่อยว่า ข้อสงสัยหลายอีหลี
เอาห่างยามคือทั้งเวทีในช่วงที่บทแสดงของผมมันเป็นตัวโกงมันแต่ผมเป็นคนโกงแบบตลกเนาะแนวเขากับมาสายแบบ
เอ็มออนแน่ๆพะนะ
คืออยากเฮ็ดให้คนหัวคนจังสิอยู่ได้จนแกล้งตี 3ตี 4เนี่ยคนเริ่มง่วงแล้วเด้คันบ่มีอิหยังไปจาดคนเห็นบ่ผมด่าแม่วึงนะในความเป็นจริงไปสิมาด่ากันแบบนั้นเนาะอันนั้นคือเขาแสดงเฮ็ดให้คนหัว มื้อนึงผมเลยเว้าเรื่องอันอิหยังก็อ้ายเอาวิกแจ็คกี้มาใส่เนาะ วิกแจ็คกี้มันหลุดก็เลยเอามาใส่ของเจ้าของให้หมู่พวกน้ำกันหัวนี่แหมซุมหมู่หมอลำนี่ก็สิหัวแม่นบ่ล่ะ มันก็สิเฮ็ดให้คนข้างล่างแบบมีความสุขไปนำ ก็เลยว่าบัดนี้เขาก็เลยว่าเอาสรุปแล้วตอนนี้เราได้เป็นกษัตริย์ ต่อไปนี้ ก็เลยว่านโยบายของเราต่อไปนี้ผู้ชายให้จงผมยาวแม่หญิงให้จงผมสั้นเพราะว่าเขาใส่ผมยาวมันบ่ กระเทยให้โกนหมอยว่าจั่งสิมีคนส่งข้อความมาหาผมไม่สมกับ เป็นระดับหัวหน้าวงหมอลำพูดหยาบคายพูดออกมาได้ยังไงคำว่าหมอยพะนะ โอ้ยสิมาลาเป็นเด้อสิมาโลกสวยอย่าง ตั้งแต่โอ้ย แพ้วพราวแสงทองไมค์พัชรีหรือ คนอื่นๆเขาก็เว้าซึ่งในชีวิตจริงผมก็บ่ได้เคยเว้าอันนี้คือเทิงเวทีแบบมันได้หัวขวนกันได้ม่วนได้ เอาได้ยิ้ม เล็กๆน้อยๆไปซื่อผมก็บ่ได้ไปเว้าหยาบโล้นไปทั่วไปทีปานนั้น มันก็น่ารักกระดอเด้ล่ะคำว่าหมอยเนี่ย
มันเป็นเครื่องหมายความอุดมสมบูรณ์
เออ
เห็นว่าบุญบั้งไฟก็
ไม่ดอกบางทีมัน
มันความเป็นอีสานจริงๆสมัยก่อนเนี่ยลำหมอลำซิ่งนี่จัง
อืม
พออันเคนดาเหลานี่เราเป็นศิลปินแห่งชาติเด้มีแต่คำเดียว แต่มันเป็นประเพณีของเบิ่งแต่ยามบุญบั้งไฟเทิงหาบเทิงค้อนแม่นบ่ ปลัดจิกหมู่เจ้าเห็นบ่เฮ็ดหมอยอาญะอยู่ตัว หมู่เจ้าโอ้ย เฮาอย่าลืมรากเหง้าของ พื้นเพของเฮาเถาะพี่น้องบางเทื่อก็ได้
จอบแต่สิจับผิดเด้เดี๋ยวนี้แม่นหยังบุ อันบัดนี้อั่นข่อยบ่อ่านข้อความบัดนี้ว่าก็คงเป็นจริงนั่นแหละพะนะก็คงจะเป็นจริงๆนั่นแหละพะนะโอ้ยก็ยังว่าสิไปอิหยังอันนั้นลูกอันหลานข่อยบ่ สมภารบ่กินไก่วัดปานนั้นดอกจักสิไปอิหยังขนาดนั้นมันก็เสียระบบงานเราตัวเนาะ
หัว หัวขวน เขาเว้าคำว่าหมอยน่ารัก มันบ่ได้มีหยังดอก
อันนี้เว้าให้ฟัง
อันนี้เว้าให้ฟัง
อันบัดนี้ฮอดยามอั่นตัวเองมีคนส่งข้อความมาหาเขาอีกแล้วนี่ก็พอได้หัวเดะห่าลางเที่ยก็แบบว่าโอ๊ยจักแม่นหยังน้อซั้นดอก